줄게 다 10년만 기다려 baby. 10년만 기다려 baby.
I obey, Master.
โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้กับ By.GZT GAMEZA TANSAMAI นะครับผม นี้มาลุย ฮอนคนเดียว
Yes.
เพราะไม่มีใครอยู่นะครับ ก็เปิดเพลงมาด้วยนะให้ปิดเนี่ย เปิดไปก่อนเนาะ
Yes.
น่ะ Shadow Blade ล่างเท่จริง
Master command.
ศัตรูหายไป
ไหม
As fast as I can.
ทีมผมนะครับผมจะเล่นเป็นเป๊ปนะฮะเป๊ปใช่ไหมเป๊ปเบิลเป๊ปเบิลเป๊ปเบิลแล้วก็สวิปเบดชัดโดเบดแฮมเมอร์นะครับเดี๋ยว ปึ๊บโซควีนแอนด์ฮันเทร
As fast as I can.
เดี๋ยวทำไมมันดูแหลกๆป่าวะ <laughs> ไม่มีเริ่มใหม่ด้วย
Don't run away from me. I obey, Master.
ครับ ทีมผมมีแรงแค่ตัวเดียว แต่ทีมมันมีแรงตั้ง3ตัว คือบูทแบบพาราเดอร์แล้วก็มูนควีนนะครับ สรุปป่านนี้ผมออกเสียงไม่ถูกมันจะอ่านบูชแว็กหรือปัดแว็กแน่บูชดิบูชผมเป็นเด็กไก่นะครับ ไม่เชื่อ ไก่จริงเปล่าเหอะสีส้มอ๋อ 1,500 1,503นะครับ ใครถามมาแล้วเกิดสงครามแป้นพิมพ์กันแล้วนะ อ้าว อ้าว
I obey, Master. Yes. I am accustomed to pain.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันขังพวกตัวเอง อ้าว เยี่ยม
I'll put you to sleep. As fast. Whatever Master commands. Kiss my ass. Righto.
Whatever Master commands. Yes. Be calm. Be calm. As fast as I can.
นะครับบูทแวกนี่ เริ่มออกอาการโหดนะ ต้องรีบกดครับ
It's alive.
โอ้โหโดนอันติ เจ็บ
Am I a monster? A blot upon the earth? Would all men flee? Whatever Master commands.
นี่ผมวิ่ง เข้าไปคอมโบน่าจะ
As fast as I can.
น่า โอ้โห โอ้โห มันมาแล้ว มันมาแล้ว เอาดิ
I obey, Master. I'll put you to sleep. Stop! Absolutely spiffy! As fast as I can. Whatever Master commands.
โอเคครับ
I obey, Master. As fast as I can. As fast as I can.
โอ้โห
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ไม่ต้องนั่นกันเลยทีเดียว
I obey, Master.
หวานฟ้าแล้วอยู่ยง คงกระพันนะครับ
As fast as I can. Master. I am accustomed to pain.
เอ้าแฮมเมอร์อ๋อ
Be calm. Yes.
แฮมเมอร์บินไปตัดหน้า
I obey.
ตกใจนึกว่าปิดโยนแล้ว
แหมมันจะหอมฉุย
นะครับรู้สึกจะใสเกินนะฮะเกมนี้ โอ้โอ้
Please come back.
อื้อหือ
As fast as I can. Yes.
แฮมเมอร์มีบิงเอ้านึกว่ามีแล้ว โอ้ พี่
As fast as I can. Please come back.
อะไร
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัด
Double tap.
As fast as I can. Yes. I obey, Master.
อ้าวแล้วใครเอาหวานฟ้าไปอ่ะอ๋อมึงเอาไปปักตรงนั้น
Give up already.
โอ้ยมันตรงจังหวะเพลงพอดี
Serial killer. Smackdown.
Them a monster.
Ultimate Warrior. Double tap.
I obey, Master.
Nemesis.
Whatever Master commands. I obey.
Legendary. Hat trick.
ธรรมดานะครับ
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
Yes.
เฮ้ย อาจจะมันลงทุนหรือเปล่านั่น
Yes.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
I am unbound by mortal
ตกใจหมด
I obey, Master.
Too easy.
Whatever Master commands.
Regeneration.
โอ้โอ้ยอันติด้วยโอ้โนโอ้โนโนโน
Piece of cake.
โอ้ย
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
โอ้ไม่รู้จักตบกูยังลูก
Smackdown.
แม่ ไอเราก็นึกว่าปิดโจรกันหมดแล้ว
Double tap. Nemesis. Serial killer. Hat-trick.
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ใครก็เป็นอะไร
Ultimate Warrior.
เออ
Quad kill.
As fast as I can. Contemptible Blighters. Please come back. Be calm. I'll put you to sleep.
โอ้โอ้มองไม่เห็นว่าเนาะ
I obey, master.
โอ้โห
Legendary. Smackdown.
ไม่เถื่อนกันจริงแท้ทีมผมเนี่ย เออ
Savage Hat-trick.
นั่น เพิ่งจะซื้อโคเด็ก มันแฮทครับ โอเค ถ้างั้นจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ แม่เถื่อนกันจริงๆ เอาค้างค้างค้าง101 โอเค